เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับขอต้อนรับสู่ Potion กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้เหมือนเดิมคือผมจะมาทำอันนี้นะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่ามันง่ายนิดเดียวเองนะครับก็แค่เอายาที่มีสรรพคุณเหมือนกันนะครับใส่เข้าไปในนี้ในแต่ละอันแล้วเราก็จะได้แร่อันนี้มาใช่ไหม easy ปะล่ะนะแล้วเราก็เอามาใส่อันนี้แล้วก็ทำเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นภารกิจหลักๆของเราในวันนี้ก็คือ craft เจ้าแร่นี้ให้ได้นะครับแค่นั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะหายาใหม่ๆมาด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้ยาเยอะมากนะครับแต่ก่อนอื่นเลยคุณเห็นตังค์ผมไหมครับตังค์ผมหมดเกลี้ยงเลยมีอยู่หกร้อยกว่าบาทขอขายของก่อนแล้วกันวันนี้ลุงวันนี้ลุงมาขายอะไรขอดูหน่อยหุยลุงขายแร่หุยแล้วแร่ดีด้วยหุยลุงขายแร่ดีอะแต่ประเด็นคือตังค์ผมหมดดิลุงเหมือนเขาจะต้องการยาด้วยนะผมขออ่านแป๊บนึงโอเคนะครับเขาบอกว่าเขาต้องการยานะครับของแรงๆนะครับข้าติดอยู่ที่ชั้นหินแข็งนะครับขุดลึกกว่านั้นไม่ได้ช่วยข้าทีอืมเอายาแข็งแรงแก้ได้ปะเฮ้ยได้ปะสวยครับโอเคขอดูสินค้าโอเคเหมือนเดิมไม่ปรับราคาโอ้กาจะโกงราคาซะหน่อยหยอกหยอกลุงผมหยอกเล่นโอเคนะครับจัดไปเรื่อยๆชึบชึบกดหมดอะสวยได้ลดมาสองเฮ้ยแค่สองร้อยเก้าสิบเองขออีกสักอันแล้วกันต่อรองมาฮึบฮึบฮึบเป็นไงโคตรเซียนสองร้อยเก้าสิบขอบคุณลุงว้าวได้เยอะเลยนะครับขอขายของก่อนนะครับวันนี้จะได้เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับโอเคผู้หญิงคนนี้นะครับเขาบอกว่าข้าต้องการทำลายตึกเก่าเสียนะครับท่านมีน้ำยาระเบิดไหมจัดไปเลยน้ำยาระเบิดจัดไปนะครับให้ไปเลยต่อราคาด้วยนะครับจะได้ขายแพงๆหน่อยกดไม่โดนฮึบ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 โอเคกดไม่โดนละโอเคแค่นี้ก่อน <laughs> กดไม่ทันโอเคลุงอีกคนนึงนะครับบอกมาว่าเขานอนไม่หลับนะครับท่านมีน้ำยาช่วยเรื่องการนอนหลับหรือเปล่ามีอยู่แล้วดิมาขนาดนี้แล้วอะมีปะล่ะไม่มีฮะแป๊บนึงจัดไปต่อรองมานะครับเอาระดับปานกลางพอได้ง่ายๆหน่อยเออลุงขอกำไรงามๆนะลุงนะโอเคนะครับอีกคนนึงนะครับเขาบอกว่าเป็นเจ้าหญิงเหรอเนี่ยเขาบอกว่าข้าต้องการน้ำยาที่ทำให้ข้าแข็งแกร่งนะครับกลายเป็นเวบริกจัดไปเฮ้ยเรามีแต่ปรุงเป็นอันนี้เหรอวะเพราะมันมันมันเล็บทุยเพราะอันนี้นะครับเป็นฤทธิ์ยาสองอันเลยนะครับมีทั้งแข็งแกร่งแล้วก็ศิลาด้วยช่างมันแล้วกันถือว่าผสมมาแล้วนะ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณเจ๊หรือเจ๊ขาย เจ๊ขายพืช เจ๊ต้องการน้ำยาอะไรขออ่านแป๊บนะครับ ส่วนผสมบางชนิดนะครับ มีหนามแหลมคมมาก อยากที่จะยากที่จะเก็บโดยใช้มือเปล่านะครับ อีกอย่างข้ามักจะต้องเป็น โอ้โห ภาษาไทยนี่คือ ข้ามักจะต้องปีนป่ายผ่านพุ่มหนามเพื่อมองหาพืชพันธุ์ใหม่ๆนะครับ ท่านมีน้ำยาที่จะช่วยปกป้องข้าจากเสี้ยนหนาม อ่า แข็งแกร่งได้ไหม หรือลอยตัวไม่ได้ น่าจะแข็งแกร่งแหละ นะครับ เออ หรือบ้าคลั่งดี อันไหนดี แข็งแกร่งมาก่อนนะครับ ได้ไหม โอเค นะครับ เอาลืมดู โธ่ ลืมดูพืช เจ๊กลับมาก่อนได้ไหม เจ๊เดินกลับมาก่อน โอเค ช่างมัน ลืมดูพืชเลยคุณผู้ชม โอเคนะครับ ลุงคนนี้อีกเช่นเคยนะครับ หมวกอัศวินเขาบอกว่า ข้ากำลังเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้กับ อสูรอัคคีนะครับ อสูรอัคคีแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเป็น น้ำยาแช่แข็งของเรานั่นเอง จัดไปเลยลุง เย้ ร้อยสิบเก้าบาท โอเคนะครับ เริ่มเห็นตังค์มาแล้ว เริ่มเห็นเขามีตังค์แล้วนะครับ โอเค แม่มดคนนี้นะครับ เขาบอกว่า ข้าต้องการเสริมพลังสายฟ้าให้กับคาถาของข้า งานยากแล้วนะครับ เพราะว่า เราไม่น่ามีของใช้นะครับ โอเค ดูเหมือนมันจะไม่มีจริงด้วย สายฟ้าอยู่ข้างบน เอ่อ ยาขึ้นข้างบน ผมจะใช้อันนี้แล้วกัน ลองเปลี่ยนเปลี่ยนดูบ้าง นะครับ เฮ้ย ตก อ้าว โอเค พอดีนะครับ easy ปะวะ โอเค นะครับ แล้วเราก็บันทึกสูตรนี้ทับไปเลย นะครับ แล้วไหนลองดูสูตรสิ เอานี้ไว้ข้างหน้า โอเค นะครับ เพราะสูตรนี้ใช้ ใช้เห็ดน้อย ใช้สมุนไพรน้อยด้วย โอเค นะครับ ได้ราคามา สองร้อยหกสิบสาม นะครับ ขอต่อรองอีกสักนิด เพื่อเป็นการ ไถทุน โอเค กดหมด สุดยอด อันนี้อะไรเนี่ย ซูเปอร์แมนล่ะ <laughs> หยอก โอเค ข้าต้องการลงมนตราในวัตถุด้วยพลังแห่งเพลิง อย่ามาเล่นกับไฟ ไฟอยู่ไหนวะ โอเค อยู่ข้างๆ มีอะไรไปทางซ้ายได้บ้าง น่าจะมีแค่นี้ อันนี้น่าจะได้ นี่ก็ขาย เอาไป ขอบคุณ ต่อรองด้วย โห กำไรแบบโคตรน้อย โอเค สิบหกบาท สวยครับ โอเค เจ๊คนสุดท้ายเขาบอกว่าข้าต้องการปุ๋ยสำหรับใส่ในสวนของข้า ปุ๋ยเหรอ อันนี้ป้าเติบโตไว น่าจะใช่ โห ช่วงนี้ของขาดบ่อยมากเลย ปุ๋ย ปุ๋ย ปุ๋ยอยู่ไหน อยู่ข้างล่าง เฮ้ย อันนี้ไปได้ นะครับขอดูแป๊บว่าไหนไปได้บ้าง มีอันนี้ไปได้ป่ะทุกคน จัดเลยแล้วกัน มีเยอะอยู่แล้วมียี่สิบหกอันมันคืออะไรนะ กูดเบอร์รี่ เรามีกูดเบอร์รี่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราชิวๆเอ่อ สัก ตรงนี้ เออโอเคนะไป ใช้กูดเบอร์รี่สามอันแล้วเราก็จะใช้ไอ้สมุนไพรเลี้ยวขวาผมผมลืมชื่อมาแล้วไม่ได้เล่นนาน อันนี้นะครับนานอะไรวะก็แค่นิดเดียวเองนี่หว่า อึ๊บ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 โอเค ชึบชึบชึบอุ้ยนิดเดียว อยากได้มากๆโอเคคนไป โอเคตรงตรงเส้นปะวะ เลยมานิดนึงอะ ไม่นะเลยมานิดนึง ไม่เป็นไรนะขอดูสูตรเก่าแป๊บนึงนะครับว่าพืชเราใช้อะไรบ้าง ใช้อันนี้ โอเคก็วัตถุดิบพอๆกันบันทึกไปด้วยแล้วกันเผื่อจะใช้ โอเคนะครับบันทึกเสร็จสิ้นจัดไป เมื่อกี้ผมบันทึกอะไรไปวะ อันนี้นี่วะมันไม่เกี่ยวนี่ออกไป โอเค นะครับน่าจะอันนี้โอเคถูกต้อง ขายไป ร่ำรวยร่ำรวย thank you เจ๊ โอเคครับก็หมดแล้วทีนี้เราจะมาหา ยาใหม่ๆกันซึ่ง ยาที่ผมต้องการเนี่ย สำหรับไอ้ฝั่งนี้นะครับมีหมดแล้วเหลือแต่ฝั่งนี้ นะครับที่ผมขาดไปนะครับมีแค่สองอันก็คือยาล่องหนนะครับดูเหมือนจะใช่นะแล้วก็ไอ้หัวกะโหลกนี้ นะครับซึ่งผมไปดูมานะครับมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับอันนี้คือยา เอ่อล่องหนแล้วก็มันจะมีหลังเอ้ยหลังอะไรล่ะข้างบนสายฟ้านะครับจะเป็นยาหัวกะโหลก โอเคมาเริ่มปฏิบัติการ หายาแป๊บ โอเคครับก็ตอนนี้รู้สึกว่าผมไปลองมานิดหน่อยแล้วแต่ว่าสมุนไพรเรามีน้อยมากๆนะครับเรายังไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ไกล เพราะฉะนั้นแล้วผมอาจจะต้อง นอนอีกสักคืนนะครับเดี๋ยวต้องไปซื้อพืชจากเจ๊คนนั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรากดผ่านไปเสียดาย เสียดายมากๆอ่าลุงขายเห็ดมานะครับ โอเคในป่ามีโพรงนะครับเหมือน part ที่แล้วเลย นะครับแต่ว่าเราจะเอาอะไรไปให้เขาดี นะครับซึ่งอันเนี้ยผมไม่รู้เว้ยเพราะฉะนั้นแล้ว รอผมแป๊บหนึ่ง
Two thousand years later.
โอเคผมกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ได้รู้ว่าคุณลุงเขาเนี่ยต้องการ ยาความคล่องตัวนั่นเอง นะครับซึ่งผมไม่มีจะคราฟ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าเราสามารถคราฟให้ลุงแกได้ไหมนะครับลุงแกจะได้เอาเห็ดใหม่ๆมาขายได้สักที เออไม่มีเลย อยากได้ไอ้เนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยอยากได้มากเลยลุงขอโทษ ผมให้ยาลุงไม่ได้งั้นผมขอดูเห็ดลุงแล้วกัน Come on โอเคสามแล้วนะครับทุกคนสามแล้วสามแล้ว สามแล้ว เย้ นะครับและทีนี้นะครับก็จะเป็นการสิ้นสุด ภารกิจของเราในวันนี้ นั่นก็คือ ครบหมดแล้ว แล้วก็เหลือ ดึงมันลงมา ดึงมันลงมา อะไรอ่ะ อุ้ย achievement คืออะไร อุนจี นะครับขออ่านแป๊บนึงไม่ว่าท่านกำลังพยายามสร้างอะไรเจ้าก้อนประหลาดนี่ไม่ใช่สิ่งที่ท่านหวังแน่แต่มันก็เป็นประกายสวยงามดีนะคุ้มค่าแก่ความพยายาม What the fuck แล้วแร่อันนี้ผมล่า โอ้ยโน่ ปวดหัวเลย อุตส่าห์ทำมา ได้เลยเนี่ยก้อนขี้ขายได้ไหมนะฮะโอ้โหแข็งซะด้วย ฟังเสียงฟังเสียง เอาไหมเจ๊เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาเอาเจ๊เจ๊อย่าเพิ่งเจ๊มันก้อนขี้นะเว้ยเจ๊เอาเหรอ เจ๊ผมบอกว่ามันเป็นก้อนขี้เนี่ยเจ๊เห็นปะเนี่ย เจ๊เอาจริงปะ ถ้าเอาจริงจับให้ได้ดิ เออ เย้ อะไรวะเนี่ย โอเคช่างมัน เป็นผลเถอะได้โปรด เย้ นะครับฟืบมาเลย เย้เราได้น้ำยานอนหลับเลเวลสามมาแล้วฮะทุกคน มาดูกันว่ารอบที่สองนี้เราจะทำได้หรือเปล่ากับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า นิเกรโดนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งหา เอาทำไมรอบนี้มันไม่ติดอ่ะ โอ้ my god ได้แล้ว yes นะครับ นิเกรโดนะครับสลายตัวอย่างสมบูรณ์และดำสนิทนะครับเช่นเดียวกับที่มืด เออฮึ โอเคเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำอันนี้กัน นะครับ เหมือนจะเป็นเกลือลบล้าง นะครับอะไรสักอย่าง นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าอะไรล่ะ part หน้ามีอะไรบ้าง นะครับซึ่ง part นี้เราทำภารกิจสำเร็จไปแล้วนะครับก็คือสร้างนิเกรโด นะครับจริงๆมันคือนิเกรโดกับอุนจิอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้เปิด map เลยนะครับเพราะว่ามัวแต่โฟกัสสร้างอันนี้ อาจจะตกหล่นบางอย่างไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะ นะครับแล้วก็เฮ้ยจริงๆถ้าเราจบ จบเขาเรียกว่าอะไรนะจบ quest ได้นะน่าจะมีอะไรใหม่ๆเยอะเลย น่าสนใจนะ โหไม่มีอะไรเดียวเลย โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้ยังไงมาใหม่ นะครับเจอกัน